นี่คือดวงชะตาของคุณนะคะค่ะเป็นการ random สุ่มไพ่ขึ้นมาห้าใบค่ะถ้าคุณคิดว่าเป็นพลังงานดีให้น้อมรับไว้ถ้าคิดว่าไม่ใช่ทิ้งเอาไว้ตรงนี้ได้นะคะ ดวงชะตาของคุณนะคะดูแล้วนะที่ผ่านมานะคะคุณเองอาจจะเคยเจอความไม่จริงใจค่ะหรือเจอใครหลอกลวงนะค่ะแต่ว่าตอนนี้หรือผิดหวังจากใครนะคะแต่ตอนนี้ชีวิตของคุณดูเหมือนว่า จะก้าวข้ามนะคะคุณพร้อมแล้วล่ะคุณจะก้าวข้ามในสิ่งที่ไม่ดีที่ผ่านมาในชีวิตของคุณคุณจะมีเครดิตนะคะให้สมรส คุณเองมีเกณฑ์นะคะคนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้หรือคนที่มีแฟนแล้วนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ลงเอยกับคนรักนะคะ